ดาบเล่มนี้มัน
ดาบเล่มนั้นมัน หรือว่ามันคือ สุดยอดดาบหัวตัดซังไดคิเท็ตสึที่เด็กช่างเขานิยมกัน คุณควรจะเลือกดาบเล่มนั้นนะคะ ปกติแล้วราคาเทียบเท่ากับสปาร์ต้าเลยนะ ดาบเล่มนั้นล่ะค่ะดีที่สุดเลย
หอยหลอดไปบอกเขาหมดอีกไม่ได้หรอก ฉันขายให้ไม่ได้
ใช่ไหมล่ะ ดาบชั้นเลิศขนาดนี้ แต่ราคากลับเท่ากับมีดยำกัญชา
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องนั้น
ดาบอาถรรพ์สินะ
ฮะ รู้ด้วยเหรอ
ใช่ ก็มันเขียนไว้ตรงเนี้ย
อ้าวเหรอ อาวุธของเด็กช่างไล่ตั้งแต่มีดไดย่ามาน่ะ คุณภาพชั้นเลิศ แต่มันกลับเป็นดาบอาถรรพ์ที่พวกเด็กช่างเลื่องชื่อ ที่เหน็บหัวตัดไว้ที่เอว ต่างต้องเกมอย่างน่าเศร้า ตอนนี้เด็กช่างก็หันมาใช้อีโบะกันหมดแล้ว ต่อให้ไม่ใช่เด็กช่างก็เถอะ แต่ฟอร์มช่างก็โดนเช็คอยู่ดี
โอ้ ขอโทษนะคะ ฉันไม่คิดว่าเดี๋ยวนี้มันจะอันตรายขนาดนี้
งั้นเหรอ ชักถูกใจแล้วฮะ ฮิฮิฉันโอโดนอะไม่ RPG แล้วค่อยอุ่นใจหน่อย สถาบันไหนก็ได้ตอนเนี้ย